หลอนไดอารี่ สนับสนุนโดยรังนกแท้วีเนสณชายแดนฝั่งเขมรที่ติดกับฝั่งไทย ในสมัยก่อน บางพื้นที่ ยังมีเพียงหลักเขตแดนปักไว้ เพื่อแบ่งดินแดนระหว่างสองประเทศ ซึ่งช่วงสายวันนั้น มอง เนตรและสาเรต สามหนุ่มวัยคะนอง ได้เดินลัดเลาะไปตามป่าเรียบขอบชายแดน จนมาถึงกระท่อมเล็กๆที่พวกตนสร้างขึ้นมา ซึ่งจุดประสงค์คือเพื่อมานั่งรอส่องสาวจากฝั่งไทย ที่เข้ามาหาของป่า และมักจะเดินผ่านเส้นทางนี้เป็นประจำ ไม่นาน สาเรตก็เห็นฟอง หญิงสาวที่ตนหมายตาไว้ กำลังเดินถือตะกร้าผ่านมา ให้ช่วยไหมจ๊ะน้องฟอง
เมื่อไหร่พวกเอ็งจะเลิกยุ่งกับข้าสักที
แหมทำไมพูดจาห่างเหินกันแบบนี้ล่ะจ๊ะ สาเรตถามเสียงอ้อนเสียงหวาน และหันไปหัวเราะชอบใจกับเพื่อนของตน ก่อนที่เขาจะเห็นชายสองคน อายุรุ่นราวคราวเดียวกัน เดินมาหยุดอยู่ข้างๆฟอง มึงหยุดต่อแยฟองได้แล้วไม่งั้นอย่าหาว่ากูไม่เตือน ปากดีนักนะไอ้ยอด แน่จริงมึงก็ข้ามมาสิวะ สาเรตทำท่าจะก้าวเท้าข้ามฝั่ง แต่ก็ถูกเพื่อนทั้งสองรั้งเอาไว้ เพราะหากถูกจับได้ว่าแอบลักลอบเข้าประเทศไทยคงไม่ดีแน่ ยอดกับเพื่อนที่เห็นดังนั้นก็ยิ้มเยาะเย้ย ก่อนจะพาฟองเดินหนี ปล่อยให้สาเรตได้แต่มองตามคู่อริที่เขม่นกันมานานด้วยความคับแค้นใจ มึงก็รู้ว่านางฟองมันชอบพออยู่กับไอ้ยอด ยังจะไปยุ่มยามกับมันอีก แต่คราวนี้ไอ้ยอดมันก็หยามฉันเกินไปนะอาจารย์ อาจารย์ไม่มีของดีให้ฉันใช้สั่งสอนมันเลยเหรอ ไม่มีหรอก ถึงมีกูก็ไม่ให้ หมอป่าน หมอผีชาวเขมร ได้ออกปากไล่ลูกศิษย์ของตน แม้แกจะมีวิชาอาคม แต่ก็ไม่เคยใช้มันทำเรื่องไม่ดี สาเรตที่พยายามต่อแยอยู่นาน แต่สุดท้ายก็ไม่ได้อะไร และถูกหมอป่านไล่ตะเพิดออกมา คืนนั้น หมอป่านได้ออกมาจากสำนักเพราะมีคนจ้างให้ไปทำพิธีในหมู่บ้าน โดยไม่รู้เลยว่า สาเรตกับเพื่อนกำลังซุ่มรออยู่ในพุ่มไม้ไกลๆ เมื่อเห็นว่าอาจารย์ของตนเดินหายลับไป ทั้งสามก็รีบออกจากที่ซ่อนแล้ววิ่งขึ้นไปบนสำนักทันที พวกเขาช่วยกันรื้อหาของขลัง แต่ก็ไม่พบ ก่อนที่สาเรจะเหลือบไปเห็นหีบใบเล็กๆที่ซ่อนอยู่ใต้หิ้งบูชา จึงรีบก้มลงไปเอื้อมมือไปหยิบมันออกมา เมื่อเปิดออกดู ก็เห็นว่ามีขวดน้ำมันเล็กๆอยู่สามขวด สาเรตรู้ได้ทันที ว่ามันคือน้ำมันเสือสมิง เพราะเขาเคยได้ยินอาจารย์พูดถึงเมื่อไม่นานมานี้ ก่อนที่เขาจะแจกจ่ายให้กับเพื่อนอีกสองคน อะไรวะเนี่ย น้ำมันเสือสมิง แค่เอามาทาตัวพวกเราก็จะกลายเป็นเสือ ทีนี้เราก็จะข้ามไปฝั่งไทยได้แล้ว พูดจบ ทั้งสามก็มองหน้ากัน ก่อนจะเริ่มทาน้ำมันเสือสมิงตามร่างกาย ทันใดนั้น มนต์ของมันก็ได้แผลงฤทธิ์ ชายหนุ่มทั้งสามตาเบิกโพลง ตัวเกร็งอย่างควบคุมไม่ได้ ในตาเปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำร่างกายเริ่มขึ้นลายเหมือนเสือ ก่อนจะร้องคำรามพร้อมเขี้ยวที่งอกออกมา มนต์ของน้ำมันเสือสมิง เปลี่ยนให้ทั้งสามกลายเป็นเสือโคร่งลายพาดกลอนตัวใหญ่ ก่อนที่จะกระโจนออกนอกสำนักอย่างรวดเร็ว เสียงร้องดังระงมณหมู่บ้านทางฝั่งไทย เมื่อจู่ๆได้มีเสือโคร่งลายพาดกลอนตัวใหญ่สามตัวบุกมา ชาวบ้านต่างพากันแตกตื่นหนีตายกันจ้าละวัน ก่อนที่เสียงปืนจากกลุ่มของผู้ใหญ่ทองจะดังขึ้น คอยยิงสกัดเสือที่กำลังวิ่งไล่ชาวบ้าน จนมันถูกยิงบาดเจ็บไปสองตัว และกระโจนหนีหายเข้าไปในป่า แต่มีเสือตัวหนึ่งที่ยังไม่ถูกยิง มันหันมองมาทางพวกผู้ใหญ่ทองที่กำลังยืนอยู่กับลูกน้อง ซึ่งหนึ่งในนั้นคือยอดที่กำลังถูกเสือร้ายเพ่งเล็ง ยิงมัน เสียงปืนรัวยิงดังสนั่น แต่เสือร้ายที่วิ่งเข้ามาก็หลบได้อย่างรวดเร็ว ก่อนมันจะกระโจนเข้ามาเขย่าย่อ แล้วลากหายลับเข้าป่าไป ต่อหน้าต่อตาของทุกคน เช้าตรู่วันต่อมา ด้านของหมอป่าน ที่เห็นว่าน้ำมันเสือสมิงถูกขโมยไป ก็รู้ได้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น และต้องเป็นฝีมือลูกศิษย์ของตนไม่ผิดแน่ แกแกะรอยเท้าเสือมุ่งหน้าเข้าสู่ป่า จนมาถึงขอบชายแดน ก็เห็นว่ามันข้ามไปยังฝั่งไทย แกจึงรีบตามไปทันที ไม่นาน หมอป่านก็มาถึงหมู่บ้านของผู้ใหญ่ทอง ที่ทุกคนกำลังตกอยู่ในความหวาดผวา ซึ่งหมอป่านกับผู้ใหญ่ทองนั้นก็พอรู้จักกันอยู่บ้าง ผู้ใหญ่ทองเล่าว่า มีเสือบุกมาที่นี่เมื่อคืนสามตัว หมอป่านที่ได้ยินอย่างนั้น ก็บอกว่านั่นอาจจะเป็นลูกศิษย์ของตน ที่ใช้น้ำมันเสือสมิงแปลงกายข้ามมาจากฝั่งเขมร จะทำยังไงดีล่ะมันเอาตัวไอ้ยอดไป ป่านนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง มันมีวิธีคลายมนต์อยู่ พวกเองต้องใช้ไม้คานตีไปที่เสือสมิง แต่ต้องเป็นตัวที่ยังไม่ได้กินคนมันถึงจะคืนร่างได้ แต่พวกเองต้องรีบกันหน่อย เพราะยิ่งมันอยู่ในร่างเสือนานเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งสูญเสียความเป็นคน และจะดุร้ายมากขึ้น ได้ยินอย่างนั้น ผู้ใหญ่ทองก็รีบสั่งลูกน้อง ให้ไปหาไม้คานมาเป็นอาวุธ และเริ่มวางแผนเพื่อจะออกจับเสือสมิงทั้งสาม หมอป่านและผู้ใหญ่ทองได้มุ่งหน้าตามรอยเท้าเสือเข้าสู่ป่าลึกในช่วงบ่าย จนเวลาล่วงเลยมาถึงพลบค่ำ หมอป่านก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นสาบเสือ จึงบอกให้ทุกคนระวังตัว เพราะคาดว่ามันต้องอยู่แถวนี้เป็นแน่ เสียงขู่ที่ดังมาจากหลังพุ่มไม้ พร้อมกับในตาแดงก่ำสองคู่ที่จ้องมองมา ทำให้ทุกคนรีบยกปืนขึ้นเล็ง ซึ่งดูเหมือนว่าพวกมัน ไม่มีทีท่าที่จะเข้ามาทำร้าย หมอป่านกำไม้คานในมือแน่น พลางค่อยๆเดินเข้าไปไกล ก่อนจะแหวกพุ่มไม้ออก ก็เห็นเสือสองตัวที่ถูกยิงจนบาดเจ็บ นอนหมอบอยู่ข้างกัน เมื่อเห็นดังนั้น หมอป่านก็พนมมือขึ้นบริกรรมคาถา ก่อนจะใช้ไม้คาน ฟาดไปที่เสือทั้งสอง ทันใดนั้น มันก็กลับคืนร่างกลายเป็นคน ซึ่งก็คือไอ้หม่องกับไอ้เน่ อีกตัวมันต้องอยู่แถวนี้แน่ สิ้นคำ เสียงสวบซาบก็ดังขึ้น ราวกับมีอะไรบางอย่าง กำลังเดินวนเวียนอยู่รอบตัวพวกเขา จู่ๆเสือสมิงก็กระโจนออกมาจากความมืด ขย้ำลูกน้องผู้ใหญ่ทองไปต่อหน้าต่อตา แกจึงลั่นไกใส่มัน จนเสือร้ายร้องลั่น มันจ้องเขม็งมองมาพลางแยกเขี้ยวขู่อย่างอาฆาต เสือตัวนี้ มันกลับเป็นคนไม่ได้แล้ว หมายความว่ายังไงหมอปาน มันมันกินไอ้ยอดไปแล้วเหรอ หมอป่านไม่ตอบ แกมองเสือสมิงเบื้องหน้า ก็พอเดาได้ว่าคือสาเร แม้จะเศร้าใจ แต่ก็ไม่อาจปล่อยเอาไว้ เพราะลูกศิษย์ของตน ถลำลึกเกินกว่าจะช่วยได้แล้ว แกจึงหันไปขอปืนกับผู้ใหญ่ทอง ก่อนจะยกขึ้นเล็ง กูขอโทษนะไอ้สาเรศ ลูกกระสุน ทะลุกลางหน้าผากของเสือร้าย จนมันล้มลงนอนแน่นิ่งตายไปในที่สุด รุ่งเช้า ผู้ใหญ่ทองได้สั่งให้คนเข้าไปตามหาไอ้ยอดในป่า ก่อนจะพบร่างของมัน ที่ถูกขย่ำจนไม่เหลือชิ้นดี ชาวบ้านจึงช่วยกันนำกลับหมู่บ้านเพื่อไปทำพิธีตามศาสนา ส่วนไอ้หม่องกับไอ้เน่ที่ฟื้นคืนสติมา ก็ยอมรับผิดทุกอย่าง หมอป่านได้กล่าวขอโทษผู้ใหญ่ทองและชาวบ้านกับเรื่องที่เกิดขึ้น และบอกว่าจะพาสองคนนี้กลับไปฝั่งเขมรเพื่อรับโทษ แม้ผู้ใหญ่ทองจะยังติดใจเรื่องที่ไอ้ยอดตายไป แต่หมอป่านที่ต้องสังหารลูกศิษย์ด้วยมือของตนเองนั้น ก็ถือได้ว่าเป็นการแลกชีวิตด้วยชีวิตแล้ว ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่อง น้ำมันเสือสมิง อาคมแปลงกาย สามารถรับชมคลิปอื่นๆของหลอนไดอารี่ได้ที่วิดีโอแนะนำและ playlist ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยครับ และอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับแอดมินตามอ่านทุกคอมเมนต์เลย สุดท้ายนี้อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ